พี่เฟยสองคนนั้นคือใครงั้นเหรอ ก็คนที่แสวงหาความตายไง หลิงเซียวไม่เจอกันนานเลยเนาะทำไมนายจึงมาปรากฏตัวใกล้บ้านของฉันอีกครั้งล่ะ หากว่านายไม่สะดวกที่จะพูดแล้วก็แขนของนายอีกข้างก็ต้องพิการเหมือนกันแล้วล่ะ คุณหลิงคุณเข้าใจผิดแล้วคราวนี้ที่เรามาก็เพื่อที่จะถ่ายทอดคำพูดศักดิ์สิทธิ์ของผู้นำนิกายเพื่อที่จะเชิญคุณหลิงรวมถึงคนในตระกูลมู่เพื่อที่จะเข้าร่วมงานเลี้ยงของนิกายมังกรดำของเรา นับจากนี้อีก10 วันนะครับ เพื่อที่จะยุติความเข้าใจผิดของทั้งสองฝั่งด้วย แต่พอดีฉันต้องไปเข้าร่วมงานเลี้ยงหงเหมินนี่สินี่ ในเมื่อคุณหลิงทราบที่เราต้องการที่จะสื่อแล้ว เช่นนั้นพวกเราก็ขอตัวก่อน รอก่อนสิ ฉันไม่ได้บอกนี่นะว่าฉันจะไม่ไป คุณหลิง แล้วคุณต้องการทำอะไรกันแน่ ภายใน10 วันฉันจะไปตรงเวลาอย่างแน่นอน เช่นนั้นนี่ครับที่จะเลี้ยงงานเลี้ยงของพวกเราคุณหลิงโปรดรับไปด้วย เช่นนั้นฉันจะไปตรงเวลาอย่างแน่นอน เราเองก็ขอตัวลา พี่เฟยนั่นคือมังกรดำเชียวนะ คุณจะเชื่อใจพวกมันอย่างนั้นเหรอ ฉันเพียงแค่ไม่ทราบตำแหน่งที่อยู่ของผู้นำนิกายมังกรดำเท่านั้นแหละ และฉันเองก็เกรงว่าหากว่าฉันไม่รู้อะไรล่วงหน้า ฉันเกรงว่าตระกูลมู่อาจจะถูกพวกนั้นลอบโจมตีก็ได้เท่านั้น อย่างไรก็ตามพี่เฟยครับสองคนนี้ก็ยังไม่ใช่คนที่ปรากฏตัวใกล้วิลล่านะครับ ไม่ใช่สองคนนี้เหรอ พวกเขาคือลี่ต้าและลี่เมี่ยวขอรับที่เป็นคนจากชนเผ่ามงไงครับ ที่ปรากฏตัวในหยุนหวูวิลล่าครั้งนั้น เป็นพวกเขางั้นเหรอ พรุ่งนี้ฉันต้องไปไหนสักที่นะ ดังนั้นฉันขอฝากนายที่นี่ด้วยนะ และฉันจะหาคนมาช่วยนายเองครับ วันรุ่งขึ้นณคฤหาสน์ตระกูลหยุน คุณหลิง คุณช่างเป็นคนที่รักษาคำพูดจริงๆ โอ้ นี่ไม่ใช่คุณหนูที่สามของตระกูลหยุนเหรอเนี่ย คุณหยุนครับการที่ผมได้พบเจอคุณครั้งสุดท้ายเนี่ยก็นานแล้วเนาะ เล่ยเปล่านายน้อยตระกูลเล่ยเป็นนักเลงในเมืองเจี้ยนเป่ยใช่แล้วคุณเล่ยเราก็ไม่เจอกันนานเลยนะ คนผู้นี้คือใครเหรอ เขาคือคู่หมั้นของฉันและฉันเองก็รักเขาเป็นอย่างมาก สหายคนนี้ดูคุ้นๆนะ เขาเป็นคนที่ไหนงั้นเหรอ คุณเล่ยเราเองก็เคยรู้จักกันนะครับ คุณเล่ยลืมไปแล้วอย่างนั้นเหรอว่าเราเคยเจอกันในโรงแรมของชูกรุ๊ปไง ให้ตายสิเป็นแกนี่เอง คงคาดไม่ถึงใช่ไหมครับว่าเราจะกลับมาเจอกันเร็วขนาดเนี้ย ฮ่าฮ่าเป็นเรื่องยากมากที่จะหารองเท้าเหล็กมาสวมใส่ แต่ก็ไม่จำเป็นต้องใช้ความพยายามใดๆ หากว่าต้องการหามัน ครั้งที่แล้วฉันไม่สามารถทำอะไรแกได้ ครั้งนี้แหละแกเจอดีแน่ คุณเล่ยมีความเข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าคะ คุณหยุนกรุณาหลีกทางไปด้วยแม้ว่าเราสองตระกูลจะมีมิตรภาพที่ดีต่อกันแต่ใช่ว่าคุณนั้นจะสามารถห้ามเลยเป่าผู้นี้ทำอะไรก็ได้หากว่ารวมฉันเข้าไปอีกคนล่ะ คุณชู คุณชูนี่คือท่าน แล้วไง ไม่มีอะไรหรอกครับรีบไปฆ่ามันซะรอก่อนคุณชูคุณต้องการอะไรฉันและน้องชายผู้นี้เราเคยเจอมาก่อนดังนั้นเขาเองก็ถือได้ว่าเป็นสหายของฉันเพื่อเห็นแก่หน้าฉันแล้วขอให้ลืมทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในวันหลังได้ไหม ท่านชูฮ่าฮ่าย่อมได้ผมย่อมไว้หน้าคุณชูอยู่แล้วขอบคุณคุณชายเลยมากที่ไว้หน้าตะแก่ผู้นี้คุณชูครับเช่นนั้นทำไมเราไม่ไปหาที่นั่งกันก่อนล่ะครับ ดีดีดี ไว้หน้าสินะยอมได้หากว่าแกนะไม่อยู่ที่แล้วฉันจัดการมันแน่ เฟยซวนตาแก่ผู้นี้เคยบอกเลยนะว่าเธอน่ะเจอผู้ชายที่ดีมากคุณชูอย่าพูดเรื่องอะไรตลกแบบนั้นเลยน้องสาม น้องสามเอ๋ยหลังจากที่จบงานประมูลเราก็ไม่ได้เจอกันนานเลยเนาะนี่มันพี่หลิงเฟยไม่ใช่เหรอทำไมมาอยู่นี่ได้ล่ะครับพี่สองฉันขอเปลี่ยนคำแนะนำนะตอนนี้เขาน่ะคือแฟนของฉันแล้วแฟนเหรอ น้องสาวสามนี่เป็นคนที่เนื้อหอมซะจริงนะว่าแต่นายน้อยลี่ล่ะจากนายน้อยตระกูลลี่เธอน่ะเลิกกับเขาแล้วงั้นเหรอจริงๆแล้วคุณลี่และฉันเราก็เป็นเพียงแค่เพื่อนกันก็เท่านั้นคุณหยุนครับไม่เจอกันนานเลยนะไม่เจอกันนานงั้นเหรอแต่ครั้งสุดท้ายนายเองก็ทำตัวไม่ดีกับนายน้อยของฉันนะโอ้นี่มันหมาดามนี่นะดูท่าว่าบทเรียนที่ฉันสอนไปครั้งล่าสุดมันคงจะยังไม่มากเพียงพองั้นสินะ น้อยแกอยากตายสินะ เจ้าดำหยุดเดี๋ยวนี้ เจ็บเราไม่จำเลยนะแก เป็นไปไม่ได้นะในช่วงเวลาอันสั้นพลังชี่ของเขาทำไมดูน่ากลัวขนาดนี้คุณหยุนปล่อยแบล็คแพนเทอร์ซะอย่าอวดดีมากเกินไปที่นี่มันคือที่ของตระกูลหยุนอ้าวแล้วทางตระกูลหยุนล่ะเป็นคนลงมือก่อนไม่ใช่หรือไงผมเพียงแค่ป้องกันตัวเองก็เท่านั้นใครมันก็อวดดีนะพื้นที่ของตระกูลหยุนหยุนเชียนหลงบุตรชายคนโตของตระกูลหยุน พี่ชายสิ่งที่พี่มันไม่ใช่ทั้งหมดนะในตอนนี้พี่กำลังเข้าใจผิดชายชราผู้นี้เองก็ขอเป็นพยานเอาล่ะหลิงเฟยปล่อยเขาไปเถอะนะได้ เจ้านี่คือคนที่เธอสนใจในตอนนี้งั้นเหรอ พี่ใหญ่ หากว่าครั้งนี้เธอพ่ายแพ้อีกครั้งแล้วก็ตระกูลเลยจะเป็นตระกูลจุดปลายทางของเธอจำไว้หยุนเชียงหลงในที่สุดเราก็ได้เจอกัน ฉันจะไม่แต่งงานกับตระกูลเลย ยินดีต้อนรับสู่ผู้คนมากมายที่เข้าร่วมในงานเลี้ยงของตระกูลหยุนของเราขอให้สนุกกับงานนะครับหยุนกัวเทาหัวหน้าของตระกูลหยุน คุณพ่อ เธอก็มา ฉันได้อ่านแบบฟอร์มรายงานของยุนวูวิลล่าแล้ว เอาละเรื่องเลิกงานน่ะ เราค่อยเลือกวันหลังดีกว่า คุณพ่อในตอนนี้หนูรู้วิธีทำให้ตระกูลหยุนของเรากลายเป็น1 ใน 3อำนาจของเมืองเจียงเป่ยได้แล้ว เธอว่ายังไงนะ คุณพ่อ น้องสาวมาอยู่นี่นี่เอง พี่รอง คุณพ่อครับทางตระกูลเหลยกำลังรอท่านอยู่ตรงนู้นนะครับ ฉันจะกลับมาหาเธอในครั้งหลังนะ ค่ะพ่อ คุณชูครับนี่เราเองก็ไม่ได้เจอกันมาสักพักใหญ่แล้วนะ และเหมือนว่าเธอจะแข็งแกร่งขึ้นด้วย คุณชูอาการบาดเจ็บของคุณดูเหมือนว่ามันจะแย่ลงนะครับ หลิงเฟย นาย เขารู้ได้ยังไง คุณชูไม่ต้องคิดมาก เพราะว่าครั้งแรกที่เราได้เจอกันผมก็สัมผัสได้แล้วว่าคุณน่ะร่างกายไม่ค่อยที่จะแข็งแรงอยู่แล้ว เซียวเฟยเธอรู้วิธีรักษาอย่างนั้นเหรอ ที่ผมรู้ก็ผิวเผินเท่านั้นแหละครับ ช่างเป็นเรื่องที่น่าเสียดายที่โรคของฉันยากที่จะรักษา ดูท่าว่าฉันคงจะอยู่ได้อีกไม่นานแล้ว ไงก็ตามบางทีผมอาจจะรักษาโรคนี้ได้นะ เสี่ยวเฟย เมื่อกี้เธอพูดจริงเหรอ ครับผม แต่ว่าผมก็ต้องการให้คุณชูช่วยอะไรผมสักอย่างเหมือนกัน เสี่ยวเฟยพูดมาเลยตราบใดที่ฉันสามารถทำได้ ฉันจะช่วยเธออย่างแน่นอน เช่นนั้นโปรดแนะนำผมกับหยุนเฉียนหลงหน่อย ท่านชูคนที่ท่านอยากแนะนำนะอยู่แถวนี้ใช่ไหม คุณหยุนหากว่าคุณเจอแล้วก็คุณต้องรู้ทันทีแน่ คุณหยุนเราเจอกันอีกแล้วนะครับ คุณชูครับ คนผู้นี้คือคนที่คุณอยากแนะนำงั้นเหรอ เอาล่ะในเมื่อหนุ่มสาวจะคุยกันเองงั้นตาแก่ผู้นี้ก็ขอตัวละนะ บอกมาซะว่าแกต้องการอะไรจากฉัน ผมมีอะไรจะถามคุณหยุนนะครับ ไม่ทราบว่าคุณน่ะรู้จักเหลาปานหรือเปล่า เหลาปานงั้นเหรอ ฉันไม่รู้จักเขานะ หากว่าฉันบอกแก แกจะปล่อยข้าไปจริงๆใช่ไหม แน่นอนฉันรักษาคำพูดตัวเองอยู่แล้ว นอกจากนี้ดูสิ ที่นี่นะมีคนเป็นพยานตั้งมากมาย ก็ได้เข้ามาใกล้ๆนี่ เดี๋ยวฉันจะบอกนาย คนผู้นั้นคือบุตรชายคนโตของตระกูลหยุน หยุนชางหลง เป็นเขาเหรอ เช่นนั้นเหมือนว่าผมจะเข้าใจผิดในตัวของคุณหยุน การที่นายขอให้คุณชูแนะนำฉันกับนายแล้วพูดเรื่องแค่นี้ ฉันเกรงว่าหยุนชางเหมยคงจะแพ้เหมือนเดิมแน่ในปีนี้เหล่าปานผู้นั้นก็คือผู้นำสาขาย่อยของนิกายมังกรทมิฬ นายอยากพูดอะไรกันแน่ ไม่นานมานี้เหล่าปานต้องการที่จะฆ่าล้างตระกูลมู่ของฉัน แต่ก่อนที่เขาจะตายเขาบอกว่าคุณคือผู้ที่บงการอยู่เบื้องหลัง นายว่าไงนะ คาดไม่ถึงเลยเนี่ยว่าแกเองก็จะมีพรสวรรค์อยู่บ้าง ดูท่าว่าน้องสาวสามของฉันจะเป็นนักล่าที่ดีเลย คุณเองก็ไม่ต่างกัน ดูจากนายแล้วนายก็ไม่ใช่คนโง่นี่นาทำไมนายต้องเชื่อในตัวคนร้ายด้วย ผมก็ไม่ได้เชื่อหรอกครับ นายนะเรียกฉันมาที่นี่เพื่อสร้างปัญหาเหรอ แล้วคุณไม่อยากรู้เหรอว่าใครต้องการที่จะบ้วยความผิดให้แก่คุณ ไม่ ฉันไม่อยากรู้ และฉันก็ไม่สนใจเช่นกัน ไม่สนใจงั้นเหรอ แต่ฉันคิดว่านายกำลังวางแผนที่จะตามหาคนที่ใส่ร้ายนายมากกว่า พี่ครับ พี่เรียกผมอย่างนั้นเหรอ ยุนหยานซิ่วดูเหมือนว่าแกนะชักจะเหิมเกิมขึ้นเรื่อยๆแล้วนะ พี่ชายพี่เข้าใจอะไรผิดหรือเปล่า เข้าใจผิดเหรอ ลาวปานชื่อนี้นายรู้จักหรือเปล่าฮะนี่ดูท่าว่าฉันจะเข้าใจถูกแล้วจริงๆ พี่ชายใครกันที่เป่าเรื่องไร้สาระเข้าหูพี่ ทำไมนายต้องโวยวายด้วยล่ะ ฉันยังไม่ได้พูดอะไรเลยนะ พี่ชายผม ฉันจะไม่สนใจเรื่องนี้หรอกนะ แต่ว่าครั้งต่อไปฉันไม่ปล่อยแกไปแน่ อย่างไรก็ตามเรื่องของน้องสามนะนายควรจัดการให้เรียบร้อยอย่าให้พ่อรู้เชียวล่ะ ครับ นายรับเงินไปแล้วนายรู้ใช่ไหมว่าต้องทำยังไง เข้าใจแล้วครับ ผมจะไม่มีวันปรากฏตัวให้แก่คุณยุนได้เห็นแน่นอน หยุนเชียงหลงคอยดูสักวันหนึ่งฉันจะเหยียบย่ำแกให้อยู่ใต้ฝ่าเท้าของฉัน ทำไมถึงจบแล้วล่ะ มันไม่สนุกเอาซะเลยนะ หากว่าพวกแกทั้งสองไม่เล่นตามบท คุณหลิงคุณอยู่ที่นี่เอง เอ้า คุณหยุนคุณก็อยู่ที่นี่เช่นกัน พ่อของฉันต้องการพบคุณนะ งั้นเราก็ไปกันเถอะ ฉันต้องขอโทษด้วยนะคะ คุณหลิง พี่เล่ยเหมือนว่าเราจะไม่ได้เจอกันมา2-3 เดือนแล้วนะครับ เล่ยฉวนลูกชายของตระกูลเล่ย เราเองก็ไม่ได้เจอกันมาสักพักดูท่าว่าคุณนั่นจะมีเรื่องเกิดขึ้นอย่างยุนหวูวิลล่านะครับ ท้ายที่สุดแล้วเฟิงซวนเธอก็เป็นเพียงแค่เด็กผู้หญิง ดังนั้นการจัดการยุนวูวิลล่ามันก็คงมีเรื่องที่ขาดบ้างเล็กน้อย ลุงหยุนอย่าได้กังวลไปเลยผมน่าจะปฏิบัติตัวต่อเฟยซวนอย่างดีอย่างแน่นอน พี่หยุนครับ เรื่องการแต่งงานที่เราพูดถึงก่อนหน้านี้ล่ะ เรื่องนี้มันก็ง่ายมาก หนูไม่เห็นด้วย คุณพ่อนี่ยังก็ไม่สิ้นปีเลยนะครับ เพราะงั้นหนูก็ยังไม่ขอตกลง หนูขอใช้หลิงเฟยผู้นี้เป็นผู้ค้ำประกัน เพราะงั้นคุณพ่อให้เวลาหนูเพิ่มเล็กน้อยด้วยเถอะ ไอ้เวรนี่มันกล้าปรากฏตัวต่อหน้าฉันอีกงั้นเหรอ เสี่ยวเปา ลูกมีความขัดแย้งกับเขางั้นเหรอ ก็เขานี่แหละครับ คนที่ทำร้ายผมในโรงแรมก่อนหน้านี้ พี่หยุนผมไม่คิดเลยนะว่าผมจะมาเผอิญเจอศัตรูตัวเองที่นี่แบบนี้ พี่เลยครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายเรื่องนี้ให้ฟังภายหลัง พ่อคะคุณพ่อไม่ได้รับอนุญาตให้มาแตะต้องคนของหนู คนของเธออย่างนั้นเหรอ ดูท่าฉันต้องฟังคำอธิบายของเธอละสิว่าความสัมพันธ์พวกเธอเป็นยังไงกัน ในตอนนี้เขากลายเป็นผู้อาวุโสยุนหูวิลล่าของหนูแล้ว เธอว่าไงนะ แล้วทำไมฉันจึงไม่เห็นรายงานของเธอเกี่ยวกับเรื่องนี้ล่ะ คุณพ่อคือเรื่องนี้หนูอธิบายได้ ฉันไม่คิดเลยเนี่ยว่าจะเจอแกได้เร็วขนาดเนี้ย เมื่องานปาร์ตี้ของวันนี้ในปีหน้าจะเป็นวันครบรอบวันตายของแกแน่ ทางที่นายเป็นคนขี้แพ้เนี่ยนะ แกรุนหาที่ตาย คุณเล่ยโปรดอดทนและอย่าได้ใจร้อน คุณหยุนนี่มันหมายความว่ายังไง ผมจำได้ว่ามีบางอย่างที่จำเป็นต้องกลับไปดูแลที่บ้าน เพราะงั้นแหละเรื่องของพวกคุณทั้งสองผมจะเอาไว้ในภายหลัง อะไรกันเนี่ย เสี่ยวเป่าเรื่องนี้เราไม่ควรที่จะยุ่ง เพราะว่าลุงหยุนแกเองก็ต้องการที่จะจัดการเรื่องภายในตระกูลของแก น้อย ตอนนี้ช่วยบอกเรื่องราวที่ว่ามาหน่อยเซคุณพ่อด้วยความแข็งแกร่งของอาจารย์หลิวแล้วก็ภายใน3 เดือน ความสามารถของตระกูลของเราจะต้องกลายเป็น1 ใน 3มหาอำนาจของเมืองเจียงเป่ยได้อย่างแน่นอน ด้วยความแข็งแกร่งของเขาเนี่ยนะ ฉันเกรงว่าเขาคงไม่อาจที่จะสู้ได้กับพี่รองของเธอได้เลยด้วยมั้งเขาสามารถทำได้ เนื่องจากว่าเธอมั่นใจในตัวของเขา งั้นพ่อคนนี้ก็ยินดีให้เธอนั้นพิสูจน์ ขอบคุณมากเลยครับคุณหยุน ถ้างั้นออกไปกันได้แล้ว ทราบแล้วค่ะคุณพ่อ หลิงเฟยคนที่เฟยโซนให้ความสนใจ แม้แต่คุณชูเองก็ยังกล้าปะทะกับตระกูลเล่ย ดูท่าว่าเขาเนี่ยจะมีความน่าสนใจบ้างเล็กน้อย ฉันขอดูหน่อยเธอว่าความแข็งแกร่งของเธอจะมีความน่าสนใจมากเพียงใด คุณหลิงฉันขอโทษด้วยจริงๆ ตอนแรกฉันคิดว่าจะแนะนำคุณให้รู้จักคุณพ่อของฉัน แต่จู่ๆกลับนำคุณเข้าร่วมกับงานเลี้ยงของตระกูลเรา คุณหยุนครับเราคือพันธมิตรกันนะครับ แน่นอนอยู่แล้วเรื่องแบบนี้ผมก็ควรที่จะทำอยู่แล้ว หากว่าตอนนี้ไม่มีอะไรแล้ว เช่นนั้นผมขอตัวออกไปสักครู่ได้ไหมครับ เช่นนั้นเชิญได้เลยค่ะ คุณหลิง ปรากฏว่าในสายตาของคุณความสัมพันธ์ของเราก็เป็นเพียงแค่พันธมิตรกันเท่านั้น ขอแสดงความยินดีด้วยครับคุณเล่ยหวังว่าความร่วมมือของเราเป็นไปได้อย่างด้วยดี และเราสองตระกูลจะปองดองกันได้ ฮ่าฮ่าแน่นอนอยู่แล้ว พี่ครับทำไมแกจึงทำตัวลนลานขนาดเนี้ย พี่ครับที่นี่มันไม่สะดวกที่จะพูด ลุงเล่ยครับ คือว่าผมต้องขอตัวสักครู่นะครับ ตามสบายเลย มันคืออะไรล่ะ จึงทำให้นายลนลานมากขนาดเนี้ย พี่ใหญ่ครับหลิงเฟยเขาได้รับอนุญาตให้เข้าร่วมในการจัดเลี้ยงของตระกูลเราแล้ว ว่าไงนะ คุณพ่ออนุญาตให้เขาเข้าร่วมงานทั้งที่เป็นคนของตระกูลเราเท่านั้นงั้นเหรอ ดูท่าว่าคุณพ่อจะไม่ยอมแพ้ในตัวของน้องสาม ดูท่าฉันเองก็ต้องเร่งมือในการทำบางอย่าง คุณชูครับ ว่าไงเสี่ยวเฟยเรื่องทุกอย่างได้รับการจัดการแล้วหรือยัง ด้วยความช่วยเหลือของท่านชูทุกอย่างนั้นได้รับการคลี่คลายแล้วครับ แต่ว่าคุณชูเรื่องอาการบาดเจ็บของคุณล่าช้าไม่ได้แล้วนะครับ เราควรที่จะหาเวลาเหมาะๆในการรักษาให้เสร็จเรียบร้อยนะครับโอ้ดีคงจะเป็นเรื่องสำคัญของเธออีกอย่างสินะ ก็งั้นแหละครับ นั่นใคร ออกมาเดี๋ยวนี้ นี่แก ทำไมแกจึงมาอยู่ที่นี่ ก็มาทำตามคำสั่งไง ทำตามคำสั่งงั้นเหรอ ไอ้นี่มันมาฆ่าฉันเหรอเนี่ย ไอ้หนูฉันขอแนะนำนะว่าอย่าได้มายุ่งเรื่องนี้ ต้องขออภัยด้วยแต่ฉันชอบเสือกเรื่องชาวบ้านน่ะ ดูท่าว่าฉันต้องสั่งสอนแกซะหน่อยแล้ว เสี่ยวเฟยระวังตัวด้วย ยังเป็นเด็กอยู่แท้ทำไมมีฐานการบ่มเพาะที่สูงขนาดนี้ หากแน่จริงรับท่านี้ให้ได้ เสี่ยวเฟยคนผู้นี้ไม่ธรรมดา เธออย่าได้ดูถูกเขาล่ะ ไว้ใจผมได้เลย ยอดมาก ช้างมังกรมอดไหม้นภา พยัคฆ์สายฟ้า หลังจากประมือมาตั้งนานข้ายังไม่รู้ถึงความแข็งแกร่งที่แท้จริงของเขาเลย เข้ามาอีกเลย คุณหลิง ไอ้หนูชะตาของเราย่อมผูกพันกัน เจอกันใหม่ครั้งหน้า คุณหลิงคุณชูพวกคุณเป็นอะไรกันไหม ฉันสบายดี ว่าแต่คุณชูคนรู้จักเขาไหม ใช่ ฉันรู้ จะให้ฉันอธิบายยังไงดีล่ะเนี่ย ไม่เพียงแต่ฉันจะรู้จักเขาแต่ฉันยังเคยสนิทกับเขา เคยสนิทเหรอ คุณชูเขาคือใครงั้นเหรอ หากว่าเขามาเพื่อโจมตีตระกูลหยุนของเราแล้วก็ฉันจะแจ้งให้แก่ท่านพ่อทราบและรายงานทุกอย่างให้แก่คุณชูในภายหลังอย่างแน่นอน เฟยสวนนี่มันคือเรื่องของฉันเช่นกัน เพราะงั้นอย่าได้กังวลไป ในเมื่อคุณชูอยู่ที่นี่กับฉัน เพราะงั้นก็อย่าได้กังวลไป คุณหลิงคุณเองก็ระวังตัวด้วยนะ ว่าแต่คุณได้รับบาดเจ็บไหม ฉันไม่เป็นไร คืนนี้ฉันยังสามารถไปงานเลี้ยงของตระกูลเธอได้อยู่ คุณชูเชิญทางนี้ครับ เสี่ยวเฟยฉันอยู่ที่นี่แล้วนายปกป้องฉัน ฉันรู้สึกดีมากเลย คุณชูตอนนี้เหลือเพียงแค่เราสองคนคุณมั่นใจได้เสี่ยวเฟยเอ๋ยเรื่องนี้มันไม่เกี่ยวข้องอะไรกับเธอและฉันเองก็ไม่ต้องการให้เธอเข้ามายุ่งคุณชูคุณนายอย่าได้กังวลไปเลยเพราะหยกที่คุณมอบให้แก่ผมก็ช่วยผมเอาไว้ตั้งมากมายเพราะงั้นแหละมันถึงเวลาที่ผมต้องแทนบุญคุณแล้วเขาคือหนึ่งในสมาชิกของตระกูลซ่งและเป็นหนึ่งในเงาแห่งห้องโถงนามของเขามีชื่อว่ามากาตามะเงาแห่งห้องโถงตระกูลซ่งไม่คาดคิดเลยฮะว่าจะมีกลุ่มที่แข็งแกร่งกว่าคุณชูอีกคุณชูแล้วทำไมพวกเขาจึงโจมตีคุณล่ะเสี่ยวเฟยเพราะว่านายไงล่ะผมเหรอ เสี่ยวเฟยเธอยังจำหยกโรงเรียนที่ฉันให้เธอไปหรือเปล่าหยกโรงเรียนเหรอครับสหายหลิงดูสินี่คือหนึ่งในสองสมบัติของตระกูลชูเราที่แท้ก็หยกโรงเรียนนี่เองมันเกี่ยวข้องกับผมจริงๆด้วยคุณชูครับผมเกรงว่าหากคุณต้องการที่จะเอาหยกโรงเรียนขึ้นแล้วก็ผมคงไม่อาจที่จะให้คุณได้เพราะว่าผมน่ะทำการดูดซับมันไปแล้ว ดูดซับพลังของหยกโรงเรียนนั้นเยอะเป็นอย่างมากแต่ช่วงในเวลาสั้นๆเขากลับดูดไปจนหมดงั้นเหรอเขาคนนี้เป็นคนที่น่าสนใจจริงๆและเสี่ยวเฟย อย่าทำท่าทางแบบนี้สิครับมันทำให้ผมกลัวนะ เสี่ยวเฟยตราบใดที่เธอสัญญากับฉัน ฉันก็จะมอบสมบัติอีกชิ้นให้แก่เธอและฉันก็ขอสัญญาว่าจะไม่ทำให้เธอนั้นทรมานคุณชูเขาก็เพิ่งมอบสมบัติหยกโรงเรียนให้แก่ฉันไปแล้วอันหนึ่งเขายังเหลืออยู่อีกอย่างนั้นเหรอคุณชูแล้วสมบัติที่ว่ามันคืออะไรครับฉันว่าแล้วว่าเธอต้องสนใจ เล่ยหลงจูมีคุณสมบัติสายฟ้าอันทรงพลังซึ่งสามารถที่จะปรับปรุงคุณสมบัติของผู้ที่ฝึกฝนได้อย่างมากฉันไม่คาดคิดเลยฮะว่าคุณชูจะมีสมบัติระดับนี้อยู่ในมือเสี่ยวเฟยตราบใดที่เธอน่ะช่วยฉันแล้วก็สมบัติของตระกูลชูชิ้นนี้ฉันจะมอบให้แก่เธอเลยเรื่องของท่านชูก็เหมือนกับเรื่องของผมผมพร้อมที่จะช่วยอยู่แล้วแม้ว่าจะไม่มีสมบัติก็ตามเช่นนั้นคุณชูบอกมาเลยว่าคุณอยากให้ผมทำอะไรฉันอยากให้เธอปกป้องใครสักคนนะ คุณชูวางใจได้ตราบใดที่เธออยู่ภายใต้การดูแลของผมแล้วก็ไม่มีใครสามารถทำอะไรคนผู้นั้นได้อย่างแน่นอนเสี่ยวเฟยฉันนะเชื่อในความสามารถของเธออยู่แล้ว จริงๆแล้วเธอคนนี้ไม่ใช่คนพิเศษอะไรแต่เธอเป็นเพียงแค่หลานสาวของฉันหลานสาวเหรอเสี่ยวเฟยอย่าเพิ่งคิดลึกอะไรนะหลานสาวของฉันเพิ่งอายุ10 ขวบเท่านั้น ไม่คาดคิดเลยนะเนี่ยทั้งๆที่คุณชูก็เป็นวัยผู้ใหญ่ขนาดนี้แล้วแต่ยังมีหลานที่เพิ่งอายุ10 ขวบอยู่ด้วยฉันเหลือหลานสาวเพียงแค่คนเดียวเท่านั้นลูกสะใภ้ของฉันเองก็เสียชีวิตด้วยโรคของดิสโทเปียและลูกชายของฉันเองก็เสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุทางรถยนต์เมื่อปีที่แล้ว เสี่ยวเฟยครั้งนี้คนตระกูลซ่งโจมตีฉันและแน่นอนว่าบางครั้งพวกมันจ้องโจมตีคนในครอบครัวของฉันด้วยคุณชูวางใจได้ผมจะไม่ให้ใครมาทำอะไรหลานสาวคุณอย่างแน่นอนเช่นนั้นเสี่ยวเฟยฉันขอฝากทุกอย่างเอาไว้ให้เธอด้วยคุณชูครับเรื่องนี้คุณอย่าได้กังวลไปเลย เสี่ยวเฟยในซองจดหมายนี้มีข้อมูลของหลานสาวของฉันและยังมีไอเทมพิเศษของตระกูลชูของฉันเอาล่ะรับมันไป ชื่อซูยี่อายุ10 ขวบโรงเรียนชั้นประถมเจียงเป่ยดูเหมือนว่าโรงเรียนประถมเจียงเป่ยจะอยู่ใกล้ๆกับที่ฉันอาศัยอยู่ สาวน้อยคนนี้น่ารักมากเสี่ยวเฟยเอ๋ยหากเธอคิดว่าเธอนั้นเหมือนเด็กผู้หญิงธรรมดาธรรมดาแล้วก็เธอคิดผิดแล้วล่ะ ดูท่าว่าเด็กตัวน้อยคนนี้จะไม่ใช่เด็กตัวน้อยที่เราคิดเอาไว้แฮะ ก่อนอื่นเลยขอบพระคุณเป็นอย่างมากสำหรับการสนับสนุนตระกูลหยุนของเราและประการที่สองผมนั้นยินดีเป็นอย่างมากที่จะให้พวกท่านนั้นเข้าร่วมงานเลี้ยงประจำปีของตระกูลหยุนของเรา ทำไมคุณหลิงเขายังไม่ปรากฏตัวอีกล่ะน้องสาวจ้ากำลังมองหาใครอยู่หรออย่าบอกนะว่ากำลังมองหาท่านหลิงของเธออยู่พี่รองพี่อยากสื่อถึงอะไรกันแน่น้องสามหากว่าเธอต้องการที่จะพึ่งพาเขาแล้วก็พี่ชายคนนี้ขอแนะนำว่าให้ไตร่ตรองดีๆนะบางทีมันอาจจะได้ไม่คุ้มเสียก็ได้พี่สองหากอยากพูดอะไรก็พูดตรงๆมาเลยมันไม่จำเป็นต้องอ้อมค้อมหรอกลองทายดูว่าปีนี้มีใครบ้างที่ลงสมัครในการชิงตำแหน่งนอกเหนือจากพี่ใหญ่อย่าบอกนะว่านายพลระดับที่สองรองจากพี่ชายของเรากุยโถ ในเวทีปีที่แล้วพี่ชายใหญ่ของพวกเรานะไม่เคยที่จะส่งนายพล3อันดับแรกลงไปเลยแต่ดูเหมือนว่าจะมีอะไรผิดพลาดในปีนี้และดูเหมือนว่าเขานะก็จะสนใจในตัวของหลิงเฟยด้วยเธอรู้หรือเปล่าว่านี่มันหมายความว่ายังไงแน่นอนว่าปีนี้ฉันเองก็จะลงด้วยจะเอาชัยชนะของเธอไปอย่างสิ้นเชิงดูท่าว่าการที่คนของเธอยังไม่ปรากฏตัวในตอนนี้บางทีเขาอาจจะหวาดกลัวและถูกลมพัดไปและหายและตายไปแล้วก็ได้ เธอเป็นไงบ้างฉันคิดว่าคุณจะจากไปแล้วซะอีกผมจะไปได้ยังไงล่ะหากว่าผมไม่สามารถทำให้คุณนั้นกลายเป็นผู้นำตระกูลได้ หลิงเฟย ฮะ มีคนจับตาดูฉันจากข้างหลังงั้นเหรอ ทำไมแผ่นหลังของผู้หญิงคนนั้นจึงดูคุ้นเคยจัง คุณหลิงมีเรื่องอะไรหรือเปล่า ไม่ กฎของงานเลี้ยงประจำปีของตระกูลหยุนยังคงไม่เปลี่ยนแปลง ตระกูลหยุนมีลูกรักหมวด3คน และพวกเขาจะให้คนของตัวเองมาต่อสู้แบบ1ปะทะ1คน ผู้ที่ยืนอยู่บนสังเวียนคนสุดท้าย คนผู้นั้นก็จะเป็นผู้ชนะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลางานเลี้ยงของตระกูลหยุนก็เริ่มต้นอย่างเป็นทางการ อันดับแรกแบล็คแพนเทอร์ภายใต้ร่มเงาของหยุนซิ่วและหลิวว่านเต่าคนของหลินชางหลง พี่ชายนี่ก็ยังเป็นคนที่ชอบใช้เงินเหมือนเดิมเลยนะที่เชิญหลิวว่านเต่ามาแบบเนี้ยแบล็คแพนเทอร์หากจะแพ้ก็อย่าแพ้มากเกินไปล่ะเข้าใจแล้วครับนายน้อย พี่ชายครับโปรดเอามือด้วยนะยุนหยางซิ่วส่งแกมาดูเหมือนว่าเขาจะไม่มีใครแล้วงั้นสินะหากว่าผมสามารถทำร้ายพี่หลิวได้หวังว่าพี่จะไม่โกรธผมนะหากว่านายทำได้อะนะเริ่มได้ ฉันจะทำให้นายต้องชดใช้ความเย่อหยิ่งของนายทั้งหมดมัดระเบิด แกรู้หรือยังว่าฉันแข็งแกร่งมากแค่ไหน ได้ไง คนต่อไปบ้าจริง ความแข็งแกร่งของเจ้าหลิวนั้นแข็งแกร่งมากแม้แต่แบล็คแพนเทอร์เองก็มิอาจที่จะทำอะไรได้เลยฉีเฟยนายขึ้นไปต่อสู้กับหลิวว่านเต่าและพยายามต่อพลังของเขาให้มากที่สุดนะ รับทราบครับคุณหนูสามช้าก่อน คุณหลิวมีอะไรหรือเปล่าคะ มีแค่ฉันคนเดียวแหละที่สามารถจัดการกับเขาได้ คุณหลิงคุณจะช่วยฉันใช่ไหมคะ แน่นอนอยู่แล้ว ความรู้สึกที่จดจ้องมาที่เรามันมาอีกแล้ว มันคือใครกันนะ นั่นเธอ ทำไมเธอจึงมาที่นี่ได้